ว่า คนไทยที่ขี่จักรยานอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ได้เป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมดนะครับอย่างเนี้ยอันนี้คือเรียกว่าสามเหลี่ยมหรือพีระมิดของผู้ใช้จักรยานของผู้ขี่จักรยานนะครับ อันนี้จะคล้ายคลึงกันนะครับแต่นี้อาจารย์ธงชัยทำขึ้นมาเอาโมเดลประเทศไทยมันไม่มีตัวเลขที่ชัดเจนนะครับตอนนี้เราไม่มีสถิติชัดเจนว่าคนขี่จักรยานเมืองไทยเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นภาพตัวเลขที่โดยประเมินการนะครับแล้วก็พอเราเอาตรงนี้ไปนำเสนอพูดคุยแลกเปลี่ยนก็พบว่าหลายประเทศเนี่ยนะครับเขาก็เอาอันนี้ไปใช้เหมือนกันแล้วพบว่าที่จริงเนี่ยการจัดกลุ่มอย่างนี้ก็คล้ายๆกันนะครับที่ยอดสุดของสามเหลี่ยมหรือพีระมิดเนี่ยนะข้างบนเนี่ยนะครับจะเป็นคนที่เรียกว่านักแข่งจักรยานนะครับ อันนี้ผมเล่าขึ้นจากข้างล่างดีกว่านะครับข้างล่างสุดเนี่ยนะครับคนส่วนใหญ่นะครับของเมืองไทยเนี่ย ที่เราเรียกว่าผู้ใช้จักรยานนะครับก็คือใช้จักรยานอยู่เป็นพาหนะในการสัญจรในการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ระยะสั้นนะแต่เห็นในรูปเนี่ยนะครับ แม่บ้านขี่จักรยานไปตลาดนะบางทีเราอยู่บ้านเราก็ขี่ไปปากซอยนะไปร้านสะดวกซื้อซื้อของนะครับ ผมใช้ไปหมดผมไปธนาคาร หาไปห้าร้อยเมตรก็ขี่จักรยานไปนะไป ซูเปอร์มาร์เก็ตห่างไปกิโลกว่าสองกิโลผมก็ขี่จักรยานไปนะอย่างเงี้ยจะชูประมาณเนี้ยครับหนึ่ง สอง สามกิโลเมตรคนส่วนใหญ่ใช้จักรยาน ระดับเนี้ยนะครับ กรุงเมืองไทยเนี่ยเป็น เมืองซึ่งมีถนนซอยลึกจำนวนมากนะครับย่านที่อยู่สายที่อยู่ชานเมืองเนี่ยจะมีถนนสายหลัก ขนาดใหญ่นะครับแปดช่องทางหกช่องทางแปดช่องทางออกไปแล้วก็จะมีซอยลึก คนจำนวนมากจะขี่จักรยานจากบ้านมาที่ปากซอยนะครับจอดเอาไว้ นะที่ป้ายรถเมล์แล้วก็ขึ้นรถเมล์ไปทำงานนะครับเย็นก็จะกลับมาขี่จักรยานกลับบ้าน อันนี้เป็นจำนวนมากถ้าไปดูตามถนนใหญ่ๆอย่างถนนเพชรเกษมแถวบ้านผมเนี่ย เช้าๆเนี่ยตามปากซอยจะเห็นจักรยานมาจอดจำนวนมากนะพอเย็นก็จะหายไปเพราะขี่กลับบ้านนะอันนี้ งั้นคนส่วนใหญ่ใช้จักรยานระยะสั้นเราเรียกว่าผู้ใช้จักรยานนะภาษาอังกฤษเนี่ยเขามีคำชัดเจนคือ bicycle user นะฮะ ใช้จักรยานในการไปทำงานไปไปประกอบกิจเกือบทุกอย่างนะครับถัดขึ้นไปตรงกลางนะชั้นกลางของสามเหลี่ยมหรือพีระมิดจักรยานเนี่ยนะครับที่เราเรียกนักจักรยานนะหรือไซคลิสต์นะครับ บางทีเล่นๆว่าเป็น weekend bicycle rider นะครับก็คือใช้จักรยานในวันหยุดวันเสาร์อาทิตย์เป็นเป็นเป็นหลักนะครับจักรยานเพื่อการท่องเที่ยวนันทนาการ นะครับ ไปขี่กันไกลๆนะฮะ ออกกำลังกายด้วยนะครับแต่ว่าวันธรรมดาก็ยังใช้รถยนต์ใช้พาหนะอื่นในการเดินทางไปทำงานนะหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่คนกลุ่มนี้ก็จะน้อยลงมานะครับแต่ตัวเลขเนี่ย ล่าสุดเนี่ยมีคนประเมินว่ามัน สองแสน คนนะทั้งหมดในประเทศไทยนะครับแต่เป็นกลุ่มที่เติบโตเร็วขึ้นที่เราเห็นคนขี่จักรยานกันใส่ชุดรัดตัวนะครับบางคนเขาเรียกชุดจิ้งเหลนเนี่ยนะครับใช้จักรยานราคาแพงๆนะครับตั้งแต่เป็นหลักหมื่นขึ้นไปจนถึงครึ่งล้านนะฮะจักรยานแพงกว่ารถยนต์ก็มีนะครับ ตอนนี้เป็นกลุ่มที่เติบโตเร็วมากเป็นคนที่ เวลามีรณรงค์อะไรไปอย่างเงี้ยนะครับก็จะเห็นคนกลุ่มนี้นะครับ มากที่สุดและกลุ่มยอดสุดซึ่งเป็นกลุ่มแรกที่สุดเป็นกลุ่มที่สร้างชื่อเสียงกับประเทศชาติคือนักแข่งนะครับอย่างที่ เอเชียนเกมล่าสุดใช่ไหมครับเราก็มีน้องผู้หญิงสองคนนะครับอแมนด้าคากับจุฑาทิพย์ที่ไปได้เหรียญทองมานะครับอันนี้ก็เป็นคนกลุ่มน้อยจริงๆเนี่ยคนที่กลุ่มนี้ก็คือว่าใช้ชีวิตด้วยการซ้อมและการแข่งนะครับเขาไม่ได้เขาไม่ได้มีเขาไม่ได้มีชีวิตประจำวันเหมือนกับเรานะฮะงั้นงั้นจะกลุ่มนี้น้อยมากนะครับคนที่มีความสามารถไปถึงขนาดนี้ได้ก็น้อยมากนะครับก็ทั้งประเทศอาจจะไม่ถึงพันคนนะครับเพราะในคนสามกลุ่มเนี่ยใช้จักรยานไม่เหมือนกัน นะครับจักรยานที่ใช้ก็ไม่เหมือนกันนะวิถีชีวิตก็ไม่เหมือนกันความต้องการก็ไม่เหมือนกันนะครับกลุ่มบนสุดยอดของพีระมิดเนี่ยมีคนดูแลดีอยู่แล้วคือสมาคมจักรยานแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งเป็นสมาคมที่จัดจักรยานเรื่องการแข่งมีมานานแล้วนะครับมีสหพันธ์ทั่วโลกอยู่ กลุ่มตรงกลางเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ มักจะเป็นคนชั้นกลางคนที่มีเงินซื้อจักรยานราคาเป็นหมื่นๆนะครับเป็นแสนเนี่ยคนที่เป็นชนชั้นกลางก็เป็นชนถึงฐานะดีมีชมรมจักรยานมีกลุ่มที่มีปากเสียงอยู่แล้วนะครับงั้นกลุ่มที่เราให้ความสนใจมากนะครับกลุ่มที่จะแก้ปัญหาต่างๆของบ้านเมืองได้ก็คือคนส่วนใหญ่ของประชากรอย่างประเทศก็คือกลุ่มล่างนะที่เราเชื่อผู้ใช้จักรยาน เมื่อสี่ปีก่อนเนี่ยเราถึงกลับมาเน้นการทำงานกับคนกลุ่มล่างสุดนะครับซึ่งเรียกผู้ใช้จักรยานเนี่ยเราเริ่มทำโครงการนะครับเราเริ่มผลักดัน มันเราทำงานกับคนใช้จักรยานมานานพอสมควรเราคิดว่าในส่วนหนึ่งเนี่ยการเปลี่ยนแปลงในเชิง เชิงโครงสร้างเชิงระบบเชิงอะไรของประเทศเนี่ยมันเกิดขึ้นน้อยนะครับงั้นเรามาทำงานเรื่อง เอ่อเชิงนโยบายเป็นหลักในสี่ปีที่ผ่านมานะ ผลักดันให้การเดินและการใช้จักรยานเนี่ยมันเป็นนโยบายสาธารณะของประเทศไทย นะก็ มีโครงการหลักเราชื่อโครงการผลักดันการเดินการใช้จักรยานไปสู่ประเทศไทยนะตอนนี้ทำมาขึ้นระยะที่สี่ระยะที่ห้าแล้วนะครับทำมาสี่ปีแล้วแล้วก็มีสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพสสเป็นผู้สนับสนุนหลักนะฮะอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ นอกจากนี้แล้วเนี่ยทางสสสอยากให้งานขยายไปมากขึ้นก็มีโครงการ ที่เปิดให้ชุมชนต่างๆหรือหรือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือมหาวิทยาลัยเสนอโครงการมาเป็นการจุดประกายเพื่อจะไปส่งเสริมให้คนใช้จักรยานมากขึ้นนะครับตรงเป็นสีเขียวตรงกลางเนี่ยโครงการติดตามสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพ ภาคีและประเมินผลจักรยานเพื่อสุขภาวะเนี่ยตอนนี้เราเราทำอยู่รวมกับที่เราทำเองนะครับตอนนี้มีชุมชนจากชุมมีกลุ่มหรือชุมชนที่ อยากจะพัฒนาขึ้นเป็นชุมชนผู้ใช้จักรยานนะครับอยู่ร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศไทยนะแล้วก็เราเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆนะครับปีปีนี้ก็น่าจะเพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งนะตามที่เราคิดเอาไว้นะครับ แล้วก็ อีกช่องทางหนึ่งเมื่อเราทำงานเชิงนโยบายเนี่ยนะเราเห็นช่องทางหนึ่งที่จะให้ ก้าวไปรวดเร็วขึ้นก็คือกลไกของสมัชชาสุขภาพแห่งชาตินะครับสมัชชาสุขภาพแห่งชาติมีพระราชบัญญัติมีกฎหมายรับรองนะครับมีคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติซึ่งนายกรัฐมนตรีเป็นประธานนะครับโดยตำแหน่งแต่ท่านมักจะมอบหมายให้รองนายกคนหนึ่งมาเป็น ผู้ดำเนินการมามาเป็นตัวแทนในในในการประชุมนะครับดำเนินการนะครับมีสำนักงานดำเนินการมีการประชุมสมัชชาสุขภาพแห่งชาติประจำปีทุกปีนะครับแล้วก็มีการมติออกมา มติส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานราชการเนี่ยนะครับ เมื่อเข้าสู่ก็จะถูกนำเข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินะครับ พอคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเห็นชอบด้วยแล้วรับรองแล้วก็จะนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับคณะรัฐมนตรีก็จะมีมติออกมายังไงนะครับนี่เรื่องจักรยานเนี่ยเราสามารถเอาไปผลักดันให้เกิดเป็นมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติได้นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับเป็นมติชื่อการจัดระบบและโครงสร้างนะครับเพื่อส่งเสริมการเดินการใช้จักรยานในชีวิตประจำวัน นะแล้วก็มติเนี่ยออกมาเมื่อ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ผ่าน คณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับห้าหก แล้วก็เดือนวันที่สิบเก้าเอ่อเดือนพฤศจิกายนนะครับปีห้าหกเนี่ยก็คณะรัฐมนตรีก็รับทราบแล้วก็มอบหมายราชการ นะครับ นำไปปฏิบัติพิจารณานำไปปฏิบัตินะซึ่งมันการนำไปสู่การที่เรามาขับเคลื่อนต่อแล้วนำไปสู่ที่อาจารย์ฉันทฤทธิ์พูดว่าท่านอาจารย์ธงชัยเนี่ยได้มีโอกาสได้นำเสนอเรื่องนี้กับท่านนายกนะครับตอนประชุมประจำปีของ คณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาตินะครับแล้วก็นำไปสู่การให้ยกไปพูดในรายการนำความสุขให้กับประชาชนในวันศุกร์สองวันศุกร์เดือนตุลาคมติดกันเลยนะครับแล้วก็นำไปสู่การที่รัฐบาลบอกให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยสร้างทางจักรยานซึ่งตอนแรกตัวเลขล่าสุดเนี่ยนะครับเขาจะสร้าง สามพัน กว่ากิโลเมตรทั่วประเทศ นะครับทีนี้ ไปอย่างไปอย่างรวดเร็วนี้อีกอันหนึ่งที่เราสนับสนุนตรงนี้นะครับซึ่งซึ่งทางได้คุยทางกลุ่มเมืองเก่าคือประการหนึ่งเนี่ยต้องอธิบายให้เห็นนะครับว่าเเราเราไม่ได้มองเรื่องการใช้จักรยานอย่างโดดๆนะครับจากประสบการณ์ที่ทำมา ยี่สิบ กว่าปีเนี่ยมันเห็นชัดเจนว่า มันเป็นส่วนหนึ่งของระบบการสัญจรหรือระบบการคมนาคมขนส่งนะครับ ไม่เพียงแต่ในเมืองในชนบท ทั่วประเทศนะครับมันชื่อโครงการจะเห็นในชื่องานที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยเรามีการเดินและการใช้จักรยานนะครับไม่ว่าคุณจะเดินทางด้วยวิธีไหนจะใช้รถยนต์จะใช้ระบบขนส่งสาธารณะจะขี่จักรยานสุดท้ายคุณก็ต้องเดิน นะครับและการเดินจักรยานมันเป็นของที่ควบคู่กันนะครับที่ไหนที่ในโลกที่เขาทำการขับเคลื่อนแบบนี้ก็จะเป็นการเดินและการใช้จักรยานนะ ซึ่งมันมีศัพท์เฉพาะนะครับที่เขาเรียกว่า non motorized transport นะครับคือการคมนาคมขนส่งที่ไม่ใช้เครื่องยนต์ นะ การประชุม Rio Plus ยี่สิบ คือการประชุมสิ่งแวดล้อมโลกนะครับที่จัดขึ้นครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง ที่โรจาโรแล้วก็ อีกสิบปีเขากลับมาจัดทีหนึ่งและยี่สิบปีก็จัดทีไปเมื่อ สองพันสิบสอง เนี่ยนะครับเมื่อสามปีก่อนเนี่ย สองพันห้าร้อยห้าสิบ ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า เนี่ยนะครับก็ได้ข้อสรุปชัดเจนว่าการพัฒนาที่ยั่งยืนในอนาคตเมืองที่น่าอยู่และยั่งยืนเนี่ยนะครับ
เมื่อเช้าเมื่อเช้าฟังวิทยุ เอ่อมีข่าวน่าค่อนข้างน่าตกใจทางเหนือนะฮะคือมีรถจักรยานไปกันเป็นกลุ่ม ยี่สิบสามสิบ คนไม่ทราบได้ได้ยินข่าวนี้หรือเปล่าฮะแล้วก็มีรถเก๋งพุ่งเข้าไปในกลุ่มเนี้ย เอ่อปรากฏว่ามีคนเสียชีวิตสาม สามท่านสามรายนะฮะ แล้วก็คือไอ้ข่าวพวกนี้มัน เราได้ยินมาตลอดนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็มี นักเดินทางต่างประเทศใช่ไหมนักปั่นจักรยานต่างประเทศ เข้ามาในเมืองไทยก็มาเสียชีวิตที่ที่เมืองไทยด้วย สิ่งเหล่านี้มันมันทำอะไรมันสะท้อนอะไรจริงๆแล้วผมก็เป็นนักปั่น สามเดือน ปั่นได้แค่สามเดือนนะฮะเพราะว่าตอนหลังๆเนี่ยทางที่อยู่รอบๆบ้านเนี่ยบ้านผมอยู่บางกรวยนะฮะทางที่อยู่รอบๆบ้านเนี่ย ก่อสร้าง เราก็ไม่สามารถที่จะปั่นได้เพราะว่ามันมีรถใหญ่รถหนักรถบรรทุกอะไรเต็มไปหมด ถนนหนทางก็เต็มไปด้วยฝุ่นควันนะฮะมันทำให้เราไม่ไม่ไม่อยากที่จะออกไป ประกอบกับมีข่าวอะไรต่างๆเนี่ยสิ่งเหล่านี้มันทำให้ให้นักปั่นหรือว่านักปั่นในอนาคตหลายคนหรือคนที่อยากจะใช้จักรยานเนี่ยไม่อยากที่จะ เอ่อเข้าไป ใช้จักรยานอย่างเต็มตัวนะฮะอันนี้มันเป็นเรื่องสำคัญ ทีนี้ผมก็มาตั้งคำถามดูซิว่าเอ๊ะทำไม หลายๆเมืองในต่างประเทศเช่นในอัมสเตอร์ดัมในโคเปนเฮเกนซึ่งเป็นเมืองจักรยาน ที่ ที่มีคนกล่าวขวัญกัน มากที่สุด ของโลกเลยอะฮะ ทำได้ทำไมถึงทำได้ เมืองหลาย ๆ เมืองในประเทศกำลังพัฒนาอย่างเราอย่างประเทศบราซิลอะไรพวกนี้ก็มีหลาย ๆ เมืองที่ทำได้ อย่างเช่นโคลิชิบานะฮะในบราซิล หรือว่าใน โคลอมเบีย ซึ่งคือเมืองโบโกตาเนี่ยหลาย ๆ เมืองทำได้ ทำไมเราถึงทำไม่ได้ นะฮะ ผมก็มาได้ keyword อันนึงไปเปิดเปิดดูในอินเทอร์เน็ตผมมันมีคนเขาใช้คำว่า bicycle culture bicycle culture ผมตัดให้มันสั้นหน่อยเป็น bike culture นะฮะก็คือวัฒนธรรมจักรยานนะฮะ ถามว่าตอนนี้เราอยู่วัฒนธรรมอะไร วัฒนธรรม car car culture หรือเปล่าใช่ไหมฮะ car culture คือเราเห็นว่ารถน่ะพาหนะส่วนตัวเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็น คือถ้าเกิดว่าเราจะเปลี่ยนวิธีการคิดเนี่ย เราก็คงต้องเปลี่ยนว่า เเมื่อไหร่จักรยานเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันน่ะ สังคมมันถึงจะเปลี่ยนได้ แต่ตอนนี้ทุกอย่างผมมาเนี่ยนะฮะผมมาบ้านอยู่บางกรวยเนี่ยมาที่เนี่ย ผมก็มารถผมก็ขับรถส่วนตัว เพราะว่าผม ไม่อึดเหมือนพี่พี่แข็งแรงกว่าผมเยอะพี่แข็งแรงกว่าผมเยอะ ผมก็ผมก็พยายามที่จะทำนะฮะแต่ว่าก็ยังทำไม่ได้เพราะอุปสรรคมากมายมหาศาลนะฮะที่อยู่รอบๆตัวเรา นะฮะเราจะทำได้ยังไง จะทำได้ไงเราจะสร้างวัฒนธรรมจักรยานขึ้นมาได้ยังไง คือหลายๆคนบอกว่าก็ให้คนปั่นเยอะๆก่อนสิรัฐบาลถึงจะสนับสนุนที่เห็นในเกาะรัตนโกสินทร์ตอนนี้ ผมผมอยู่ผมเป็นเจ้าของพื้นที่ผมอยู่แถวๆนั้นนะฮะผมก็เห็นน่ะทำทางจักรยานมามีคนขี่จริงๆเนี่ยช่วงจากช่วงเย็นเท่านั้นหรือไม่ก็ช่วงเช้าๆเท่านั้นกลางวันไม่มีกลางคืนดึกๆไม่มีนะฮะ ก็ที่หลายๆคนบอกว่าทำไปก็เปล่าประโยชน์มันก็จริงส่วนหนึ่งนะฮะ จริงๆแล้วผมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยเราคงจะต้องเปลี่ยนแปลง วิธีการคิดของเราทั้งหมดว่าจริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะเข้าไปอยู่บนถนนได้โดยโดยโดยปลอดภัย ทีนี้ภาครัฐเนี่ยจะทำอะไรให้เราได้บ้าง อันนี้ผมพูดถึง bike culture bike culture นะฮะ bike culture ลองดูรูปนี้นะฮะ เห็นได้ชัดเลยว่า เอ่อคนทุกเพศทุกวัย มาใช้ถนน นะฮะมีตั้งแต่ เด็กเล็กนะฮะมี คนที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งพ่อแม่เนี่ย ผม ครับ พ่อแม่เนี่ยพาลูกมานะฮะแล้วก็ มีคนใส่ชุดทำงานขี่จักรยานสังเกตไหมฮะ ต่างจากเมืองไทยตรงไหน ตรงที่ว่าเขาไม่ต้องใส่หมวกกันน็อกเลยอ่ะเขาไม่ต้องใส่ชุดป้องกันเลย นี่คือชีวิตประจำวันของเขาเลยคนทุกเพศทุกวัยนะฮะก็อย่างที่ที่พี่กวินพูดนะฮะว่าคนห้าสิบล้านคนเนี่ยก็คือคนกลุ่มนี้ในเมืองอัมสเตอร์ดัมหรือในเมืองโคเปนเฮเกน สิ่งที่รัฐควรจะช่วยเราก่อน ผมคิดว่าควรจะทำก่อนเลยด้วยซ้ำคือไม่ต้องรอให้คนห้าสิบล้านเนี่ย มาขี่จักรยาน ผมว่าน่าจะเริ่มก่อน โดยการอย่างที่เห็นในภาพนะฮะ ก็มี การ ทำที่สำหรับฝากจักรยานนะฮะเป็น parking แล้วก็คุณเอารถจักรยานขึ้นรถเมล์ก็ได้ คุณเอารถจักรยานขึ้นรถไฟก็ได้ แล้วคุณก็มีสถานที่ซ่อมอยู่ตามจุดนะฮะ อันนี้ต้องเริ่มก่อน นะฮะ คือผมเนี่ยบ้านผมกับเซเว่นน่ะ เซเว่นเนี่ยค่อนข้างไกลสาม หก ประมาณสามร้อยเมตรนะฮะ ผมบางครั้งผมก็ไม่กล้าที่จะขี่จักรยานไปต้องเดิน หรือบางครั้งก็ต้องขับรถนะฮะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าไปถึงเนี่ยผมกลัวว่าผมจอดจักรยานไว้หน้าร้านเซเว่นเนี่ยออกมาก็จะไม่มี ไม่มี รถจักรยานเหลืออยู่แล้ว ซึ่งเหตุจักรยานหายนี่มันเกิดขึ้นตลอดเวลาบางครั้งผูกไว้นะฮะ ผูกไว้เนี่ยล้อก็หายไปนะฮะ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเราก็ควรที่จะมี facility พวกนี้นะนี่คือ bike bike facility และที่สำคัญเนี่ยคือผมอยากที่จะขี่จักรยานไปที่ทำงานทุกวัน แต่พอไปถึงปุ๊บที่อาบน้ำก็ไม่มีไปแล้วก็เหงื่อหยาดไหลไคลย้อยทุกอย่างมันไม่มี คือมันเป็นอุปสรรคไปซะทุกที่อะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องเริ่มตรงนี้ก่อน เริ่มให้ให้นักจักรยานเนี่ยมี facility ที่พร้อม คือไม่ใช่หมายถึงรัฐอย่างเดียวนะฮะที่ที่ที่จะให้บริการพวกนี้ตามสำนักงานเอกชน ต่างๆเนี่ยก็ต้องร่วมกันให้มันมีการบริการพื้นฐานอันนี้ด้วยนะฮะ ต่อไปนี้ผมพูดถึงเรื่อง network ฮะ network คืออย่างที่พี่กวินพูดไปก่อนหน้านี้คือมันจะไม่สำเร็จเลย ตอนนี้เราพยายามทำจักรยานอยู่ในเกาะรัตนโกสินทร์ใช่ไหมฮะ คนมาน้อยรับรองว่ามาน้อยแน่นอน เพราะว่ามันไม่ได้เชื่อมโยงกับที่อื่นไงครับ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็น network เชื่อมโยง เอ่อเครือข่ายจักรยานทั้งกรุงเทพ ลองคิดดูสิฮะว่าคนจะใช้มากกว่านี้ มากแค่ไหนนะฮะ network ของผมเนี่ยผมไม่ได้ วางวาดวาดภาพว่าจะเป็น network ที่จะมีทางจักรยานสีเขียว แล่นไปตามถนนตลอดทางไม่ใช่ ทุกทุกทุกถนนต้องมีเส้นสีเขียวไม่จำเป็น ผมมองเห็นว่าอะไรผมมองเห็นว่า เอ่อเมืองไทยอ่ะกรุงเทพโดยเฉพาะกรุงเทพเนี่ยมันเป็นตอกซอกซอยเยอะ แล้วตอกซอกซอยเนี่ยถ้ามองกันดีๆนะฮะมันเชื่อมโยงกันเป็น network พอสมควร ถ้าเกิดว่าเราปรับ ตอกซอกซอยเนี่ยให้มันมีความเชื่อมโยงกันนะฮะแล้วปรับสภาพแวดล้อมดีๆเนี่ยผมคิดว่ามันก็จะสามารถทำให้ network เนี่ยมันสมบูรณ์ได้ network เนี่ยนอกจากจะเป็นตอกซอกซอยที่เชื่อมโยงกันทั้งกรุงเทพแล้วเนี่ยไอ้ network อันเนี้ยก็ต้องเชื่อมโยงกับสถานีรถไฟฟ้าสำคัญสำคัญด้วย เชื่อมโยงกับป้ายรถเมล์จุดสำคัญสำคัญด้วย ซึ่งมันจะทำให้เป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกันทั้งกรุงเทพมันเป็นไปได้สูงนะฮะแต่ว่าเรายังยังไม่ได้คิดกันเท่านั้นนะฮะผมเคยมีหนังสือของมูลนิธิโลกสีเขียวเล่มหนึ่งซึ่งเขาทำเส้นทางจักรยานไว้ลองเอามากางดูเนี่ย ผมก็ลองมองเห็นว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยจากบ้านผมเนี่ยขี่เข้ามา มาถึงที่ทำงานผมซึ่งอยู่กลางกลางเกาะรัตนโกสินทร์เนี่ย มีจุดตัดถนนใหญ่แค่สองจุดตัดเท่านั้นเองนะฮะผมสามารถเข้าซอยได้ตลอดเลยอ่ะซึ่งถ้าเกิดว่าเราใช้อันนี้เนี่ยมันก็จะเป็นผลดี ในการ สร้างสร้างความดึงดูดให้คนสามารถที่จะใช้จักรยานได้อย่างครบถ้วนนะฮะ ครับ สุดท้ายก็คือ Bike Space ฮะก็คือพื้นที่สำหรับการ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 ขี่จักรยานก็คือมันก็จะมีหลายๆอย่างเช่นมีต้นไม้ให้ร่มเงานะฮะมีร้านค้าอยู่ตามทางแล้วก็มีมีพื้นที่ที่คนขี่ได้อย่างปลอดภัยนะฮะผมผมต้องทิ้งไว้ตรงนี้ครับ
ก็เรียกว่าในรอบแรกเนี่ยนะคะจะเห็นว่าโครงการได้นำเสนอในมิติหลากหลายตั้งแต่การออกแบบในแง่ของกายภาพทางสัญจรไปจนกระทั่งถึงเรื่องของพฤติกรรมการใช้จักรยานของคนไทยในกรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็สุดท้ายอาจารย์ณัฐวุฒิก็นำเสนอเกี่ยวกับ culture หรือวัฒนธรรมพฤติกรรมที่ มีการหยั่งรากกลายเป็นวัฒนธรรมของคนที่ใช้ถนนร่วมกันของทุกๆพฤติกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นรถยนต์เป็นจักรยานหรือคนเดินเท้านะคะซึ่งตรงนี้อาจารย์ฉันทลิตมีเรื่องราวที่จะซักถามในรอบที่สองอย่างไรอะคะ ขอเชิญอาจารย์ ซักถามท่านวิทยากรทั้งสามท่าน ใน